สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มีงานอย่างเนาะ อุ้ยผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนนี้จุดเทียนก่อน นะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของ
โอ้หยิบผิดหยิบถูก
พ่อพายขวัญเมืองของเรานะครับ วันที่หนึ่ง เทียน
วันเกิด พลายขวัญเมืองหรือพลายปีใหม่
ใช่ ปีใหม่พลายปีใหม่ มันสิติดบอละแม่ล่มลายนำ <laughs> อืม โอเค
ไปทางโน้นไหมอ่ะ
อ่ะ
ไปทางเจอจะ
โอเคครับ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ฮะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าเป่าเลย
ไปลงหรือเปล่า
ไปลงเร็ว
เอาไปลงแล้วเอาใครจะเป่า
อ่าน้องฝนน้องฝนน้องฝน
ให้น้ำฝนเป่า
ฮานาฝนเป่า
มามา
อ่าน้ำฝนน้ำฝนเป่าแทน
<laughs>
มามามา
โอเคนะครับ มีทั้งหมด อันนี้ผลไม้จาก
อ่าจากคุณแม่อิสรีกับคุณแม่สิมมา
นะครับคุณแม่อิสรีนะครับ แล้วก็คุณแม่สิมานะครับนี่ฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
มอบ
แม่
ยัง
ผล
มากๆเลย
ไงนะขอบคุณครับรายงานอยู่นะเพราะปีใหม่นะปีใหม่
ไม้ให้ ครอบครัว อยู่นี่อยู่นี่
ตะกร้าใหญ่เลย
ตะกร้าใหญ่อยู่นี่นะฮะ
ตะกร้าใหญ่เลย
ไปเดี๋ยวไปให้แต่ละเชือกกันนะครับไปไปกันเลย ครับ ถึงแล้ว อันนี้ก็ได้พ่อ ตะกร้าใหญ่ให้ พระเอกสุดหล่อของเรานะครับ นี่ อ่ะถอยเลยเทเลย เทเลยเทเลย
มันจะให้กันเลยเนี่ย
เทเลยเทเลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โอเคครับนี่นะฮะ
อายุมั่นขวัญยืน
พระเอกสุดหล่อ ที่เหลือแม่มาลัยทองนะฮะอ่ะยกให้แม่มาลัยทองด้วย
มามามายกไป
นี่ให้แม่มาเลย
เออได้ทอง
อ่า ใส่ตะกร้าเลยที่ใส่ตะกร้าเลย โอเคนะครับ นี่แม่มาลัยทองนะครับ อย่างละตะกร้าแล้วก็เหลือของ น้ำฝนน้องสงกรานต์แล้วก็ป้าเปิ้ลนะครับนี่ให้ดูพ่อพายก่อน นี่ นะครับ แซ่บๆขอบคุณผลไม้จากคุณแม่ทั้งสองท่านมากๆนะคุณแม่อิสรีแล้วก็คุณแม่สิมมานะครับขอบคุณมากๆครับผม อ่ำมัมอ่ำมัมไปเดี๋ยวไปให้เด็กๆกัน โอเคครับให้เขากินเลยนะครับนี่ นี่ครับป้าเปิ้ลนะครับผม นี่ เรียบร้อยน้ำฝนอ่ะน้ำฝนสงกรานต์ อ่า
ลูกหนึ่งก็ได้มามาเดี๋ยวให้น้ำ
น้ำโฟนนี่สงกรานต์นะครับนี่นะฮะทุกเชือก นี่ อ่ะ น้ำฝนน้ำฝน น้ำฝนนะครับนี่ทุกเชือกนะครับ ก็มันเกิดของพ่อพายปีนี้ก็ขอให้พ่อพายนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะฮะ พ่อพายก็อยู่กับเราไปนานๆเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองของบ้านน้องกะละมังนะครับช้างงาคู่ใจ นะครับตลอดไปนะครับผม นี่ไม่ได้จัดไม่ได้จัดใจตัวเพราะว่าเป็นวันตรงกับวันปีใหม่ นะครับแล้วเราก็แบบว่า หลายๆอย่างครับคุณแม่ก็เลย อ่ะมีผลไม้นะครับให้กิน นะครับ ดูสงกรานต์ สงกรานต์นะครับปั๊บเปิ้ลสงกรานต์ ปั๊บเปิ้ลสงกรานต์น้องสงกรานต์เอาเลย ผ่านแตงมันแก้ว อืม แซ่บนะขอบคุณคุณแม่สิมาแล้วก็คุณแม่อิสรีมากๆนะครับผมนะฮะดูปั๊บเปิ้ล ปั๊บเปิ้ลเรากินอิ่ม
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ อ่า อิสรีนะคะ คุณพ่อสิริพงษ์คุณแม่อิสรี แล้วก็ขอบคุณคุณแม่สิมมา สำหรับ ผลไม้ในยามค่ำ ในยามแลง ของวันที่หนึ่ง อ่า วันที่หนึ่ง อ่า ปีใหม่วันนี้นะคะเนี่ยคุณตาก็จัดแจงให้หลานสาว อ่า อย่าง อ่า อร่อยอร่อยนะคะ อยู่ทางโน้นนะคะน้าพลาย เจ้าของวันเกิดอยู่ทางโน้นนะกับแม่มาลัยทอง โอ้ ทานผลไม้กันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ก็อายุยังอยู่ในหลักอยู่นะคะคุณแม่ โอ้โห ป้าเปิ้ล ป้าเปิ้ล อร่อยค่ะ อร่อยไหมครับ สงกรานต์ สงกรานต์เป็นกะละมังนะคะคุณแม่ สงกรานต์น้อย อ่า <laughs> สงกรานต์น้องน้อย เต็มกะละมัง <laughs> เต็ม แค่นี้ก็นอนหลับแล้วครับยาย อ่า น้ำฝน ว้าว จอมจวบ จวบ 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 แซ่บหลาย แซ่บหลาย ขอให้น้าพลายจงสุขภาพแข็งแรง นะคะ อ่า เป็น เป็นที่รักนะคะ ของ พี่ๆ อ่า ป้าๆ หลานๆ นะคะ แล้วก็คุณตาคุณยาย แล้วก็ในครอบครัวเรานะคะ เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรา ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ อืม